สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Alien Isolation นะครับผม วันนี้จะไม่ได้มาลงลึกในเรื่องนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น เอออะไรวะ ลงเล่น เอ่อ Survival Mode นะครับผม อันนี้คลิกขวาเป็น อ่า นะครับผม เกมนี้เป็นที่เลื่องลือเหลือเกินนะครับผม ก็เก็บตังค์ซื้อมาอยู่ประมาณนึงแล้วนะครับก็จะอะไรวะแป๊บนึงครับมาอยู่ประมาณใหญ่เลยนะครับ เกมนี้ จริงๆผมไม่ได้จะซื้อเกมนี้มานะเอาจริงๆผมจะซื้อเกม เอ่ออะไรวะลาล่านะครับลาล่าครอฟครับแต่มีใครไม่รู้นะครับ มากระซิบข้างหูว่าเฮ้ยลองเล่นเกมสยองขวัญดูสินะครับสยองขวัญสั่นประสาทนะครับผมก็เลยลองลองดูนะครับ เพราะว่าเกมนี้นี่มันเป็นที่เลื่องลือเหลือเกินนะกด E เพื่อเปิด โอ้ my god อะไรอะไรวะ get out อะไร I can I can อันนี้ไม่คืออะไรวะเนี่ยอ๋อไอที่ตรวจจับเอเลี่ยนป่ะแล้วเราเฮ้ยอะไรวะอะไรเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นโอ้เราต้องไปตรงนั้นเหรอต้องไปตรงนั้นเหรอไม่เอานะโอ้โหกูไม่ไปได้ไหมอะยังยอมไปแล้วกันนะครับ
Parker?
พักเกอร์
Lambert?
แลมเบิร์ตพักเกอร์แลมเบิร์ตอะไรวะเนี่ยอ๋อกดคลิกขวาแล้วก็กด S อ่า
Danny!
เฮ้ยอย่านะ
Come on!
เด็กชายเออย่านะเด็กชายเออย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเด็กชายเอไม่เอานะไม่เอานะจ๊ะหรือนี่มันอะไรนี่มันอะไรนี่มัน flare flare เดี๋ยวเดี๋ยวกด flare ไงวะกด flare ยังไงวะฮัลโหลกด flare ไงอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยช่างมันเถอะลงไปลงไปเลยเหรอเดี๋ยวมันจะมาโอเคครับเราต้องลงครับมามันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียวไม่รู้มันอะไรไป เอาจริงๆไม่อยากเดินต่อแล้วเนี่ย ไม่อยากเดินต่อแล้ววะ เฮ้ยมันอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมครับแป๊บนึงครับเราจะต้อง อ่าเราไปตรงไหนวะ เอออ๋อห้องเมื่อกี้เราเดินผ่านมาเดี๋ยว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 หลงทางเดี๋ยวหลงทางโอเคเดินไปตรงนี้ อ่า แล้วเราก็เดินกลับไปเฮ้ยเฮ้ย
Lambert?
เฮ้ย
Lambert!
ลัมเบิร์ต
Parker!
มึงอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงครับ ดูแผนที่ตลอดเวลาเลยได้ไหมเฮ้ยนั่นไงข้างหน้าข้างหน้าโอเค ที่ข้างหน้าครับข้างหน้าเราก็จะ เป็นอิสรภาพแล้วกูกูไม่กูไม่เก็บอะไรมาแล้วเนี่ย โอเค ลัมเพิร์ดลัมเพิร์ดจ๋า เรามาผิด นั่นไง นั่นยังไงล่ะเดินผ่านมาได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปครับมันต้องกลับไปโอชิเอา ไหนวะโอชิ ไหน มันมีอะไรอยู่ ห้องนี้เหรอเฮ้ยนั่นเหรอโอ้โห
No.
no เก็บแม่งหมดละอ่าตายแล้วเหรอโอเคครับตายก็ตายครับ
Oh, God.
โอ้ god พระเจ้านี่มันอะไรกันนี้ โอเคเราต้องไปตรง ตรงนั้นเหรอ เอาจริงบอกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่มีสัญญาณโอ้มันอยู่ โอ้เด็กชายเอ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  เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาโอ้เด็กชายเอให้ ให้พี่ได้ยืนสะดวกเถอะเฮ้ยเด็กชายเอเด็กชายเอเฮ้ยมึงยิงกูยิงแล้วกูยิงมึงไปมึงไป กูวิ่ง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 แล้วกูวิ่งแล้วเอเอไอเด็กชายเอหยุดหยุด stop stop มันไปยังวะมันไปยัง มันไปยังวะโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเมื่อไรโอ้โหมึงปิดโอ้โหมึงปิดเองมึงปิดเอง ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหพลังงานข้างหลังแรงมากโอ้กูไม่รู้หรอกว่าพลังงานข้างหลังเป็นไงแต่มันเหมือนมันแรงมากโอ้โหกูวิ่งกูวิ่งมีเหี้ยอะไรกูเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรกูไม่วิ่ง อะไรวะ อะไรโอ้โห โอ้โหเด็กชายเอ โอ้โหมึงทำอย่างนี้เลยนะโอ้โหมือมือ เปิดรีบเปิด รีบเปิดครับรีบเปิดอ่า เฮ้ยแล้วมันมีที่แอบไหมอ่ะผมเห็น ผมไปเห็นที่ที่เขาแค่แค่แต่มันมีมันมีไม่ใช่เหรอ
Lambert!
มันมีอ่ะ แต่ที่เดินเดินมานี้ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะ แต่อาจจะมีก็ได้ เอ เอจ๋า เด็กชายเอเขาเอา น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดูแผนที่ตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวแม่งหลง เดี๋ยว เอแม่งอยู่แถวนี้วะไม่มีพลังงานไม่มี เอาไงดีวะเราต้อง ถ้าเดินไปทางนี้ใกล้กว่านะครับน่าจะใกล้กว่าใช่ไหมวะแล้วทางแม่งจะซับซ้อนไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราก็เดินมาทาง
Lambert? Lambert!
ระเบิด
Parker!
ฮอกเกอร์ห้องนี้ไงจำได้
God.
โอ้กอดโอ้กอดมามาให้กูเก็บ
No. Oh, God.
เอาละครับ ต่อจากนี้เราจะไปตรงนี้นะครับโดยที่เราจะต้องไปผ่านตรงนี้ อ่าพอเรานั้นเราออกออกอะไรวะ ออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังออกไปทางนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับเราจะอยู่รอดนะครับปลอดภัยแน่นอนหรือเปล่าวะเอ๊ะแล้วเราต้องเข้าห้องนี้แล้วก็เข้าช่องแอร์แน่เลย วิจุไปไปกูไปนี่แหละเออย่ายุ่งเออย่ายุ่งกับกูเลยจุดจุดเนี้ย เออย่ายุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลี้ยวตรงไหนวะ มันเลี้ยวตรงมันเลี้ยวตรงนี้ไงเลี้ยวตรงนี้แล้วก็นี่เอา เอาแม่งล็อกเอามันล็อกได้ไงวะ เฮ้ยล็อกได้ไงวะเฮ้ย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 โอ้ยกูพิงผนังแล้วพิงผนังแล้วเอ นายเด็กชายเออย่าทำอะไรเรานะโอ้แม่งล็อกหมดเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้เก็บอะไรวะ ไม่ได้เก็บอะไรเหรอเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้เก็บอะไรวะเฮ้ยนี่มันอะไรเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ใช่ไหมใช่ไหมหลบได้หลบได้ เอากดกดดิกดเออกดหลบเออ โอเคครับ แล้วเราก็มาดูพลังงานเราดูพลังงานไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ย โอ้เอเด็กชายเอ เด็กชายเอยุ่งกับครูนะครูมาดีอ่าครูมาดี จริงๆนะเว้ยเฮ้ย มันไม่ใช่ห้องนี้ครับโอ้โหมึงก็ปิดซะน่ากลัวเลย มันไม่ใช่ห้องนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันบิ้วทำไมมันบิ้วเออยู่ทางซ้ายเออยู่ทางซ้ายเออยู่ทางซ้ายกูลงกูลงเดี๋ยวเดี๋ยว เออยู่ไหนเอ เดี๋ยวมันได้ยินครับเดี๋ยวมันได้ยิน เอ เด็กชายเอ อย่ายุ่งกับครูนะ เราต้องปฏิบัติอย่างกับเออ เฮ้ยเสียงมันมาแล้ววะ มันอยู่ไหนวะ กดดูก็ไม่ได้ไอ้บ้า กดดูไม่ได้ เด็กชายเอไปยังไปยังโอ้ดนตรีมึงเลิกบิวเถอะขอร้องกูขอร้องแหละครับโอ้โหเลิกบิวกูทีกูเยี่ยวจะเล็ดแล้วเนี่ยโอ้โห ขอโอ้โหเอมาโอ้โหเด็กชายเอโอ้ดูขาดูขาอุ้ยอย่าอย่าเด็กชายเออย่าอย่าอย่าอ้าวโอ้ไม่เอเอมาดีกู เอจะเอาใช่ไหมอ่ะ โอ้มึงไม่ต้องมาเก็ตเอากูจะสู้มันจะสู้มันมันอยู่ไหน โอเคเราต้องเดินไปนี่ว่ะ คือเราต้อง อะไรนะเมื่อกี้เราต้อง เหมือนกับว่าเราเก็บของไม่ครบครับใช่ไหมวะใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันต้องมันต้องมีดิ เพราะว่านั่นห้องสุดท้ายแล้วครับไอ้ห้องที่เราไปเจอไอ้แลมเพิร์ดอะไรอ่ะ อืมใช่ผมว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับเนี่ย มีมามาผิดทางอีกแล้วเลย โอเคถ้าเราเดินเดินไปทางนี้อ่า เราจะสามารถเลี้ยวนี้ได้โอ้ แลมเบิร์ด แลมเบิร์ดแลมเบิร์ดไม่ได้อยู่ตรงนี้ แลมเบิร์ดอยู่ตรงไหนวะไม่ใช่ครับห้องนี้เป็นห้องที่เราเจอเอครั้งแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนจะเลยนั่นไง กูเลยอีกแล้ว
Oh God. No.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Oh God. Oh shit.
โอชิ โอชิสเฮ้ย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 ไม่เอ เอยาเอ โอ้โหพลังงานข้างหลังนี่มึงแรงมากมึงมาแล้วเหรอเอ เอ อือเด็กชายเอเด็กชายเอ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเอ้ยแมวแมวเฮ้ยทางขวาทางขวามันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน เด็กชายเอ เด็กชายเอ แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเราต้องปฏิบัติอย่างเขาอย่างด้วยความยำเกรงนะครับ หูกระโจมควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านรู้ป่ะเด็กชายรู้ป่ะเด็กชายเอ รู้ป่ะรู้เปล่า รู้เปล่าโอ้ยเหมือนเหมือนมันเดินผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้เนี้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันอยู่บนเพดานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปยังวะ กูมันอยู่ทางซ้ายกูไม่ออกละครับกูบอกเลยจุดจุดเนี้ยเฮ้ยมันไปว่ะ เฮ้ยมันจะเดินเลยตั้งแต่เนี่ยเอ เดินจัดโอ้โหอย่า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 เสียงดังอย่าเสียงดัง กูก็โจมกูปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนะเอ กูก็ปลูกกูก็โจมกูปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนะเด็กชายเอเด็กชายเอไปยัง เด็กชายเอไปหรือยังมันอยู่ตรงข้างหน้ามันอยู่ข้างนอกข้างนอกแน่ๆไปดิไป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  โอ้ว่าไปแล้วมั้งไปยัง อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ไม่กล้าออกไปเลยอ่ะหน้ามันเดินหน้ามันวนโอ้มันฉลาด โอ้ ใครสร้าง เอ ไอ ตัวนี้วะเนี่ยโอ้ยอยากจะตกกระบาล โอ้ยไม่เอานี่เอ เอจ๋า เรารักกันนะ นะนะนะให้พี่ได้เดินสะดวกแต่นะนะ เฮ้ยมันไปแล้วเว้ยมันไปแล้วว่าโอ้โหแล้วมันกลับมาอีกแล้วเหรอ แถวนี้มีอะไรให้เฮ้ย เฮ้ยได้ยินอะไรอีกแกอะไรวะ เอ เอจ้าเอ กูสู้นะเว้ย สู้นะเว้ย ไปไหนแล้ววะ กูมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบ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  มันอยู่ กูไม่กล้าไปไหนเลยโอ้ย เอ เอจ๋า จุกรู ใน อ่าเด็กชายเด็กชายเอ จุกรู จุกรู ปลูกกระโจมควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนะเด็กชายเอนี่เป็นหลักสูตรที่ครูสอนมา รู้เปล่ารู้เปล่า เมื่อไหร่มันจะไปวะมันวนเวียนจังเลยมันไปแล้ววะ โอ้ไปบ้าๆแล้วโอ้มันอยู่ทางซ้ายครับท่านผู้ชมครับโอ้ นอนเฮ้ยมันเห็นกูเปล่าแอะแอะอย่าทำเป็นไม่เห็นไม่เอานะเอไม่เอานะเอไม่เอานะเด็กชายเด็กชายจ๋าเด็กชายเอจ๋าไป ไปซะนะไปซะนะ ไปนะไปนะ อ่า อ่า มึงไปทางโน้นอ่า อ่า โอเคนะ พอ คือมันต้องเข้าทางเนี้ยครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมอะแล้วกูออกขวาเลยแล้วกันเฮ้ยกูออกซ้ายกูออกซ้ายกูออกซ้ายกูวิ่งกูวิ่งกูพูดเลยกูวิ่งนะจุดจุดนี้กูไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นะจุดจุดนี้กูไม่อยู่เลยกูขึ้นบันไดเลยมาขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดอะ ไอเอ โอ้มึงแทงแบบ ไอเอ โอ้ย ไม่รู้จะคุยยังไงกับเอแล้วนะครับ ก็ เด็กชายเอก็นะครับกิน เอาเอาอร่อยเลย โอเคครับวันนี้ก็ วันนี้ก็มา หนีตายนะครับให้ผู้ชมดูซึ่งไม่สำเร็จนะครับ <laughs> ยังหนีตายไม่ได้นะครับผมเจอไอ้เด็กชายเอมันเขมือบอย่างเดียวเลยโอเคครับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ see you ครับ แม่ง ใครมันจะผ่านว่าด่าอย่างนี้บ้า